ชิลจัดเอ้ยเดี๋ยวโอเคครับทุกคน เขียนต่อครับทุกคน หลังจากที่จรวดเนี่ยมันได้ทำการปล่อยออกไปแล้วอ๋อกูรู้แล้วมันพูดถึงเรื่องอะไร มันพูดถึงเรื่องยานอวกาศที่แบบว่าจะออกไปสำรวจดาวเว้ย เอ้ยไปเช็คหน่อยละกันอุ้ยไอผีThe Planeter อุ้ยมันมาถึงข้างกูเลยรอบนี้เพื่อนกูจะทำงาน <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนครูสมรศรีตี อะไรเนี่ยเอาละครับทุกคนฮะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับในวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Last Night Assistant นะครับเรื่องราวของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆเลยนะครับก็คือตัวละครเรานะฮะได้ทำการทำการบ้านตอนเป็นเวลาตีสองนะครับแล้วคือที่เราต้องทำการบ้านเวลาตีสองเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับคือตัวละครเราอะแม่งเป็นแบบว่าสายหมกสายดองการบ้านอะเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะแบบเคยเป็นสายนี้กันนะเนาะนี่ครับทุกคนเปิดมาแม่งก็เป็นเวลาตีสองเลย นะเวลา 2 AM นะครับคือถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ย AM คือจะเป็นช่วงเวลาใกล้เช้านะก็คือตีสองนั่นเองนะฮะทุกคน อันนี้ก็คือเหมือนเราเนี่ยเขียนงานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อยู่ป่ะเนี่ยมันเขียนว่า rocket explode ก็คือ จรวดเนี่ยมันระเบิดนะฮะซึ่งผมไม่รู้ว่าอะไรคือจรวดระเบิดนะครับทุกคนอ่ะ คือเขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการเขียนตามข้อความที่เกมได้มาร์กเอาไว้ให้เราโอเค ทู เฮ้ยเพื่อน อะไรอ่ะ กูกำลังนั่งเขียนงานผมยังเขียนไม่เสร็จเลยนะทุกคนเมื่อกี้เนี่ย เสียงอะไรน่ะ เมื่อกี้ผมยังเขียนไม่เสร็จเลยนะครับกำลังเพลินกับการเขียนอยู่เลย เขาบอกให้เราไปเช็คเสียงครับว่ามันคือเสียงอะไรประเด็นคือเสียงมันมาจากข้างนอกห้องเราใช่ โอเคอุ้ยเตียงนอนเราแม่งใหญ่จัดนะครับผมอยากได้เตียงนอนนี้บ้าง เสียงอะไรวะ ทีวีแม่งมีคนอยากมาดูทีวีก็ไม่บอกหรอ อะไรวะ เฮ้ยมันมืดเกินบ้านมึงอ่ะ อันนี้โซนห้องครัวครับอันนี้เหรอวะ อันนี้โซนนั่งกินข้าวครับแล้วกูเดินมาทำไมแม่งอย่างมืดตึบเลยอ่ะแม่งมืดตึบจัด เสียงมันมาจากตรงไหนวะทุกคน ตรงนี้ปะ ผมเดินไปเช็คก่อนนะ ทุกคนครับตรงนี้มันก็ดูโล่งดีนะมันก็ไม่มีอะไรปะ ใช่ปะ มันก็โล่งดีนะเพื่อนมันไม่เห็นจะมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลยเพื่อน อุ้ย คือ มันคือตัวอะไร ฮะ อ๋อตัวละครเราแม่งเผลอหลับไปครับทุกคนเมื่อกี้ เชี่ยกูผมยังงงอยู่เลยอะไรวะเกมจบแล้วเหรอวะยังงงอยู่เลยอ๋อไม่ใช่ครับ อ๋อคือเมื่อกี้เนี่ยตัวละครเราแม่งฝันในฝันนะครับคือแบบ ฝันว่าตัวเองเนี่ยทำการบ้านแต่ความจริงแล้วยังไม่ได้ทำ นะครับก็เลยฝันร้ายทำให้สะดุ้งตื่นขึ้นมา แม่มึงโชคดีนะเพื่อนถ้าฝันร้ายไม่มาหามึงเนี่ยมึงหลับไปยันเช้าเลยไม่ได้ทำงานแน่นอน ถือว่าเป็นโชคดีนะครับทุกคนอันนี้เรียกว่าโชคดีนะเพราะว่า คืองานอาจารย์เนี่ยถ้าเราไม่ทำแล้วก็โดนอาจารย์ฆ่าตายอยู่ดีนะทุกคนนะโอเคเขียนเสร็จแล้ว ต่อไปก็อันนี้เหมือนมันเขียนว่าอะไรวะ ดาวเคราะห์นี้เนี่ยมีออกซิเจนและแสงโดยรอบอุ้ยเอาอะไรเอาตัวกูเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยเขียนถึงประโยคนี้แม่งมีประเด็นทุกที เหมือนตัวละครเราพูดประมาณว่าต้องการกินกาแฟนะครับเพราะว่าตัวละครเราง่วงนะฮะ คืออยากกาแฟนะครับทุกคน เกิดความอยากขึ้นมาอุ๊ยโอเคเกมเขามาให้เราด้วยนะครับว่ากาแฟอยู่ตรงไหน อันนี้ก็คือ อ๋อมึงชงกาแฟแบบอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนโอ้ชงกาแฟแบบเอาน้ำมาเทเลยเหรอ น้ำจากก๊อกด้วยโอ้ my god โหมึงโหดเกินนะอันเนี้ย กูว่ามึงโหดเกินนะอันนี้โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับแล้วก็เอาไปต้มน้ำนะครับใช่ไหมแล้วก็ทำการปรุงกาแฟนะทุกคนนะ เฮ้ย ผมเพิ่งเคยเห็นปกติเขาจะแบบใช้กาน้ำร้อนนะฮะอ๋อคือแบบนี้มันก็ได้เหมือนกันใช่ไหม สำหรับครอบครัวที่แบบว่าไม่มีแบบกาน้ำร้อนก็ใช้อย่างนี้แทนก็ได้ ระหว่างที่กูกำลังรอกาแฟ มีเสียงการแจ้งเตือนมาจากคอมพิวเตอร์แล้วครับทุกคน ใครส่งข้อความมาน่ะฉันคิดว่ามันคงจะเป็นข้อความสำคัญมากเลย ไปเช็คหน่อยละกันอุ้ยไอ้ผีมึงมาอีกแล้วเหรอเพื่อน อะไรวะ มึงโผล่มาบ่อยเกินอ่ะเพื่อนผีมันมาอีกแล้วเหรอ อ๋อเป็นภาพหลอนครับ หวังว่านั่นมันจะเป็นแค่ภาพหลอนของฉัน คือมันไม่แปลกครับที่ตัวละครเราจะเห็นภาพหลอนเพราะว่าตัวเรานะครับทำงานดึกมากนะครับทุกคนนะ อะไรวะ โอเคเหมือนตัวละครเราบอกว่าไอ้หม้อน้ำมันเดือดแล้วเอาแล้วมึงไม่เช็คหน่อยเหรอว่าใครส่งข้อความมาเมื่อกี้เอา แล้วคุณเดินมาทำไมตรงนี้เนี่ยฮะเดินมาทำไมเนี่ยเอาโอเคครับทุกคนไป กินกาแฟเลยดีกว่าไป โอ้โห กาแฟแบบสดเลยนะทุกคนนะเพราะว่าเราต้มมาจากหม้อ โอเคกลับไปที่โต๊ะไปทำงานเลยดีกว่าไปครับทุกคนนะครับ Gaming chair เดี๋ยว <laughs> มันใช้คำว่า gaming chair ครับทุกคนเมื่อกี้คืออะไรวะอ่ะ ไปครับทุกคนเขียนงานครับดาวดวงนี้เนี่ยมีออกซิเจนและมีแสงรอบๆในตัว กูไม่รู้มันพูดถึงดาวอะไรเฮียกูตกวิทยาศาสตร์กูว่าการพิมพ์งานนี้มันก็ง่ายนะดิมันพิมพ์แค่พิมพ์ใช่ปะแล้วแค่นี้ก็จบละ คือถ้าเป็นงานกูเนี่ยกูต้องแบบว่าตกแต่งทำเฮียอะไรนู่นนี่นั่นก็ไม่รู้นะครับเยอะแยะมากมายไปหมดเลยอ่ะ แล้วก็เขียนตามนี้นะจ๊ะ อ๋อแค่นี้ก็ได้แล้วจ้าอู้กินกาแฟหน่อยโอ้ ชิลจัดเอ้ยเดี๋ยวโอเคครับทุกคนเขียนต่อครับทุกคน หลังจากที่จรวดเนี่ยมันได้ทำการปล่อยออกไปแล้วอ๋อกูรู้แล้วมันพูดถึงเรื่องอะไร มันพูดถึงเรื่องยานอวกาศที่แบบว่าจะออกไปสำรวจดาวเว้ย น่าจะเป็นวิชาวิทย์ป่ะถ้าให้เดาอันนี้ไม่ต้องเดาหรอกไอ้สัตว์วิชาวิทย์ อ่ะแล้วก็เขาใช้คำว่า protagonist นะครับมันก็แปลว่ากล้องส่องทางไกลนะครับคุณผู้ดูไม่รู้กูถูกหรือเปล่านะมั่วนี่มาตบกระบาลกูได้นะครับ ไม่รู้กูถูกหรือเปล่า แล้วเขาก็บอกว่า กล้องส่องทางไกลเนี่ยส่องไปยังจรวดนะครับแล้วก็ ไปสำรวจดินแดนเกาะนั้นนะครับว่ามันเป็นอะไรบ้าง ว่ามันมีอะไรบ้างเป็นอะไรบ้างพ่อมึงดิโอเคครับทุกคนแล้วก็ explore explore ก็แปลว่าสำรวจนะทุกคน explore หรือ expert วะทุกคนหรือว่ามันเป็นคำหมายเดียวกันวะไม่แน่ใจครับ โอเคหลังจากที่เรากินเสร็จแล้วก็จิบกาแฟไปทีละหนึ่งหน้า อะไรเนี่ยกูพิมพ์เสร็จสไลด์หนึ่งแม่งมีประเด็นสไลด์หนึ่งอะไรวะ โอเคมันไม่น่ามีอะไรหรอกมึงต้องอย่างนี้สิไม่ต้องไปสนใจทำงานต่ออันนี้ก็คือเขาบอกว่าดาวดวงนี้เนี่ยมีแม่น้ำด้วยเหรอดาวเหี้ยอะไรวะเนี่ยRiver นะครับ river water ดาวอะไรวะมีแม่น้ำเพื่อนอันนี้กูไม่รู้นะ ดูดิมันใช้คำว่า river นะแล้วก็ obtain ครับ it from plant มาจาก อ๋อ plant ไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ยกูอ่านเป็น plant plant แปลว่าพืชครับทุกคนขอโทษทีครับแม่งกูนี่บรรลัยภาษาอังกฤษจริงๆเลยอุ๊ยโอเคไปครับเขียนเสร็จแล้ว ทุกคนครับคือช่องเนี้ยอย่ามาเอาภาษาอังกฤษกับผมเยอะนะครับอย่ามาเอาความรู้อะไรกับผมเยอะนะครับThe Planeter อุ้ยมันมาถึงข้างกูเลยรอบนี้เพื่อนกูจะทำงาน <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนครูสมรศรีตี อะไรเนี่ยเอ้ากาแฟกูแตก ไอ้เหี้ยอันนี้น่ากลัวกว่าเดี๋ยวแม่กูมากระทืบกูอันนี้น่ากลัวผีอีกนะ เอาแล้วครับทุกคนตัวละครเราทำกาแฟแตกครับมาลุ้นกันว่าจะโดนแม่เราเบิร์ดกระโหลกหรือเปล่าเอา อะไรวะไอ้ผีแม่งมาทำเองนะเว้ยอันเนี้ยเอาต้องเก็บขึ้นมาด้วยครับ หุ้ย เพื่อนกูทำอะไรเนี่ยกูปิดประตูได้ไหม โอ้ผีกระสือเหรอ อะไรเนี่ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีๆเกมโหลดหน้าจอค้าง โอ้ยยะ ไอ้ยะเชยเชยมันมาเป็นมุกเลย นี่นายล้อฉันเล่นหรือไม่เนี่ย โอ้กูว่าแหละตัวละครเอ้า รัน รัน เดี๋ยวมึงให้กูรันไปไหน ฮะ มึงให้กูรันไปไหน ต้องไปซ่อนในตู้เย็นพ่อมึงอะ ฮะมึงไปซ่อนผีในตู้เย็นอะไรเนี่ย What? มันไปหรือยังเพื่อนมันไปหรือยัง โอ้กูไม่ชอบอย่างนี้เลยว่า มันให้เรากด spacebar เพื่อที่จะทำการออกมาจากตู้เย็นออกมาจากที่ซ่อนนะครับ กูไม่เชื่อว่ามันปลอดภัยเว้ยอ่ะกูออกก็ได้วะ กูออกก็ได้ เฮียผีกระสืออ่ะเฮียกูเจอผีกระสือทุกคน มันเป็นผีกระสือเว้ย อุ้ยเสียงอะไรอย่าเพิ่งออกไปนะเพื่อนมันเสียงอะไรไม่รู้อ่ะอย่าเพิ่งออกไป อย่าเพิ่งออกไปเพื่อน คุณติดอยู่ในตู้เย็น เอ้า
Oh my god, that Ogi. Hiding in the fridge again? How many times has Mom taught you? If you are hallucinating, just take a rest.
เอ้าเมื่อกี้แม่เรามาออกมาพูดนะครับเมื่อกี้แม่อ๋อคุณว่าผีคือแม่เรามาพูดว่า ถ้าเธอมีอาการภาพหลอนเนี่ยทำไมไม่ถึงไม่ไปนอนมาฝืนทำการบ้านทำไมอ๋อ เฮ้ยแม่ แม่กูอยู่นี่แล้วรู้สึกปลอดภัย กินน้ำ คือตัวละครเราเหมือนจริงๆแล้วมันมีอาการภาพหลอนนะครับ
Just rest for now, okay?
แค่ไป พักผ่อน
You don't have to go to school tomorrow.
เดี๋ยวแม่จะกดลาในแอปให้นะพรุ่งนี้ไม่ต้องไปโรงเรียน
But tomorrow I have to.
That's enough. I'll take care of it.
นั่นพอแล้วเดี๋ยวแม่จะดูแลทุกอย่างเองอุ้ยแม่เราใจดีอ่ะแม่เราบอกให้เราไปนอนนะครับพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องไปเรียน โอ้ my god นะเวลา9 โมงครับทุกคนโอ้ยจริงมันเป็นภาพหลอนเหรอทุกคนไอ้ผีกระสือที่กูเห็นเนี่ย กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มันร้องไงต่อไว้ <laughs> เพลงมันเก่าแหละ <laughs> อะไรวะนะเวลา9 โมง มีอะไรวะ เยสเคตัวละครเราทำการนั่งดูกราฟ <laughs> แม่ มาม่า มาม่ามึงเป็นอะไรมาม่า ว้าว เสียงอะไร Oh my god มาม่ากูเป็นอะไรเนี่ยโอ้ไอผีกระสืออีกแล้วไอ้เหี้ย กด space กด space มาต่อสู้แม่งกูแทงแม่งเลยเฮ้ย อะไรวะ กี้เหมือนตัวละครเราเอามีดแทงมันนะฮะ อะไรอ่ะแม่เราพูดว่าลูกของฉันเอ้า เอ้า เอ้า อะไรวะ คือเมื่อกี้มันเป็นภาพหลอนในหลอนเหรอคือเราหลอนเห็นแม่เราตุยแต่ความจริงแม่เรายังไม่เป็นอะไรนะครับแล้วไอ้ผีที่เราแทงไปเนี่ยมันคือแม่เราอีกทีนึง ไอ้เหี้ยสรุปเกมนี้ตัวละครเราแม่งหลอนทั้งเรื่องกูบอกแล้วไอ้เหี้ยกัญชาถูกกฎหมายแม่งไม่ถูกเอาละครับทุกคนสรุปเกมนี้แม่งไม่มีผีนะครับผมแม่งมีแต่ความหลอนจากกัญชากูบอกแล้วเวลากัญชาถูกกฎหมายเนี่ยอย่าไปหาดูดไอ้เหี้ยไม่งั้นมึงจะลงเอยแบบนี้แน่นอนมึงอย่าไปหาทำไอ้เหี้ยเดี๋ยวเป็นตัวละครเหมือนตัวละครเอกไอ้เหี้ย อย่าไปหาเล่นกันเด้อนะเห็นภาพหลอนแบบนี้นะไอ้เหี้ยแม่งชีวิตลำบากนะ โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ละกันนะสำหรับเกมนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะแล้วก็กด sub ให้กันด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายบ๊ายบาย